มาที่หุ้นเด่นดีกว่านะครับหุ้นเด่นวันนี้เลือก มาย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเรามีแนะนำไปแล้วก็
ใช่
ขึ้นแรงมากแล้วก็เรามีส่งไปใน
เทเลแกรม
Telegram ด้วยว่าขึ้นมาโซน16บาทบวกลบเนี่ยอาจจะต้อง take profit ระยะสั้นนะเพราะว่ามันขึ้นมาเร็วนะก็คือตัวโอสถสภานะเห็นเมื่อวานนี้มีจังหวะร่วงลงมาระหว่างวันอยู่พอสมควรนะก็เลยหยิบมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ
ร่วงลงมาใช่ไหมอืม อ่า ลงมาเป็นโอกาส
ค่ะ ก็โอสถสภาเดี๋ยวจะประกาศงบนี่วันที่ 14 พฤษภานะคะ แล้วก็เป็นกำไรไตรมาส 1ที่น่าจะ New High นะ คิดว่าดีมากนะคะ มองไว้ประมาณ 1,200 ล้าน
อืม
ถ้าเป็น Net Profit นะ แต่ว่าในนั้นก็จะมีรายการพิเศษนะคะ เหมือนที่นักลงทุนก็จะพอทราบๆกันเป็นการกำไรขายโรงงานแก้วที่พม่านะคะ ก็จะเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ 200 กว่าล้าน แต่ถึงไม่รวมเนี่ยกำไรปกติแต่ก็มองไว้ 997 นะคะ โต Q on Q 62% ค่ะ Year on Year โต 20% แม้ว่าการ launch ตัว 10 บาทเนี่ยไอ้ขวด 10 บาทของเขาสำหรับในไตรมาส 1 เรายังไม่ค่อยเห็น impact นะคะ ถ้าดูจากงบของโอสถสภา เพราะว่าเขาก็ยังมีสต็อก 12 บาท ลูกค้าเองก็ยังมีสต็อกก็ต้องมีการปรับถ่ายโอนสต็อกพวกนี้อยู่นะคะ เรายังเห็นการสะดุดระยะสั้น เพราะนั้นตัวรายได้เครื่องดื่มของในประเทศเนี่ย ถ้าเป็นฝั่ง Energy Drink ฝั่งเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ อาจจะยัง soft ลงสำหรับในไตรมาส 1แต่มันถูกหักล้างได้ด้วยต่างประเทศ พม่านี่ New High ดีมาก Personal Care โตระดับ 10% ดีมากนะคะ เพราะนั้นพอ blend รวมกันทั้งหมดเนี่ยยังเป็นผลประกอบการที่ดีค่ะ ส่วนรายได้ของชูกำลังของในประเทศเนี่ยคงจะไปอยู่ในไตรมาส 2 เราจะต้องเห็นยอดของเขาเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้เป็นยอดฝั่งที่อยู่ในงบของโอสถสภา แต่ระหว่างทางที่เราใช้มอนิเตอร์กันเนี่ย เราจะดูส่วนแบ่งตลาดค่ะ เราดู Market Share กัน ซึ่ง Market Share ถือว่าทำได้ดีนะคะ ก็ขึ้นมานี่ถ้านับเดือนมีนานี่ขึ้นมาเป็นเดือนที่ 4 ติดต่อกันแล้วค่ะ และเทียบจากสิ้นปีที่แล้วเนี่ยก็ปรับขึ้นมา 40 basis point นะคะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เป็นการไปแย่งคู่แข่งเบอร์ 2 ก็คือคาราบาวอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมณปัจจุบันทั้ง Market Share ทั้งกำไรเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ฝั่งของโอสถสภาค่ะ ก็ยังเป็นไปได้ดีนะคะ แล้วก็เรายังคาดหวังค่ะว่า Market Share ที่ขึ้นมาแล้ว 4 เดือนติดต่อกันเนี่ยควรจะต้องขึ้นต่อ ถ้าขึ้นได้ต่อแล้วรายได้ของโอสถสภาเพิ่มขึ้นด้วยในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย มันก็จะพอให้เรา confirm ภาพว่า 10 บาทของเขาออกมาแล้วเนี่ย work นะคะ จะดีกว่าที่ตลาดมองไว้ เพราะว่าตลาดเองหรือว่านักวิเคราะห์โดยหลาย ๆ เจ้าเองเนี่ยก็ยังกังวลอยู่กับเรื่องของ 10 บาทว่าถ้ามันไม่มา มันก็จะกิน ในส่วนของ gross margin นะคะ แต่ gross margin ที่ตุนไว้ในไตรมาส 1 ได้ดีมากค่ะ ก็ new high เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่ต้องติดตามต่อค่ะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยโมเมนตัมดูเข้าทางเขาอยู่ ประมาณการเนี่ยก็ยังทำไว้ตามเดิมนะคะ ราคาเป้าหมายก็ที่เดิมค่ะ ก็คือ 24 บาท ก็ยังเป็นตัวที่มีความคาดหวังค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาดีกว่าคาด หรือตัว Market Share ขึ้นได้มากกว่าคาดเนี่ย ก็จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาด เพราะฉะนั้นคำแนะนำเรายังเป็นซื้อค่ะ
ครับผมนี่นะฮะขึ้นมาชนแนวต้าน 16 นิดๆปุ๊บแล้วก็เริ่มย่อลงมาเพราะฉะนั้นจังหวะย่อเป็นจังหวะในการทยอยสะสมเพราะว่ากำไรโมเมนตัมดูดีกว่าคาราบาวค่อนข้างชัด
ครับ
นะครับวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะฮะสำหรับโอสถสภา